อินเดียและปากีสถานมีความขัดแย้งกันมานาน นอกจากการทำสงครามแล้ว ทั้งสองประเทศก็มีการโจมตีกันและกันแบบลับๆในเงามืด ดังนั้นต่างฝ่ายต่างก็ต้องมีหน่วยลับไว้สำหรับปกป้องประเทศ โดยทางอินเดียมีหน่วย RAW ส่วนปากีสถานก็จะเป็นหน่วย ISI แน่นอนว่าข้อมูลทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับหน่วยลับ จะถูกเก็บเป็นความลับสุดยอดเพื่อความปลอดภัยของชาติ แต่ถึงอย่างนั้นก็มีสายลับคนหนึ่งที่ได้ทำให้ความลับเหล่านี้มีความไม่แน่นอน และอาจเป็นภัยร้ายแรงต่อประเทศ ซึ่งสายลับคนนี้ก็รู้ดีถึงผลเสียที่ตามมา แต่สุดท้ายเขาก็ยังเลือกในสิ่งที่ตัวเองต้องการ และสิ่งสิ่งนั้นก็คือความรัก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดูวนไป Channel วันนี้แอดจะมาสปอยหนังเรื่อง Ek Tha Tiger เรียกข้าว่าเสือ ก่อนรับชม แอดขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ณ ตอนเหนือของอิรัก สายลับของหน่วย RAW สองคนถูกส่งตัวมาสืบความเคลื่อนไหวของหน่วย ISI ที่นี่ แต่แล้ววันหนึ่งสายลับอินเดีย codename ว่าไทเกอร์ก็ได้ไล่ล่าสายลับอินเดียด้วยกันเอง ซึ่งไทเกอร์ก็เป็นคนที่เก่งและฉลาดมากๆ โดยเขาสามารถจัดการสายลับคนนั้นได้อย่างง่ายดาย และสาเหตุที่ไทเกอร์ทำแบบนี้ ก็เป็นเพราะสายลับอีกคนทรยศประเทศชาติ โดยเขาได้ขายความลับให้กับหน่วย ISI ซึ่งสายลับคนนี้ก็ชี้ให้ไทเกอร์เห็นว่าทางอินเดียให้เงินเดือนเราแค่นิดเดียว แถมเรายังเป็นได้แค่เบี้ยตัวเล็กๆในเกมความขัดแย้งนี้ จากนั้นเขาก็เอาเงินทั้งหมดออกมาให้ไทเกอร์ดูว่าการทำแบบนี้มันได้เงินเยอะกว่ามาก จากนั้นก็ชวนให้เขามาร่วมด้วย แต่ทางด้านไทเกอร์ก็แสดงให้เห็นว่าเขารักชาติมาก โดยการปฏิเสธคำชวนอย่างไม่ลังเล พอสายลับทรยศได้ยินแบบนั้น เขาก็จะฆ่าไทเกอร์ แต่ไทเกอร์ก็รู้ตัวและได้จัดการสายลับทรยศในทันที หลังจากนั้นไม่นานหน่วย ISI หลายสิบคนก็บุกเข้ามาจัดการไทเกอร์ แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เนื่องจากไทเกอร์ทั้งรวดเร็วและมีไหวพริบในการหลบหนี แถมยังสามารถยิงตอบโต้สร้างความสูญเสียให้กับหน่วย ISI ไปได้มาก นอกจาก skill การยิงปืนที่แม่นยำแล้ว พอถึงจังหวะจวนตัวเขาก็สามารถสู้ด้วยมือเปล่าได้เป็นอย่างดี มีทั้งความรวดเร็วและความแข็งแกร่งในระดับที่ต่อให้รุมก็ยังไม่สามารถจัดการไทเกอร์ได้หลังจากที่ทำภารกิจเพื่อชาติเสร็จสิ้น ไทเกอร์ก็กลับอินเดียมาใช้ชีวิตธรรมดาในบ้านหลังเล็กๆ ซึ่งการกลับบ้านในแต่ละครั้งของไทเกอร์ก็มักจะเป็นที่น่าสนใจของเพื่อนบ้าน โดยการที่เขาไม่ค่อยอยู่บ้าน และอาการบาดเจ็บของเขามันก็ยิ่งกระตุ้นต่อมความอยากรู้ให้กับเพื่อนบ้านเป็นอย่างดี หลายคนสงสัยว่าเขาทำงานอะไร หายไปไหนมา ส่วนบรรดาสาวเล็กสาวใหญ่ก็มัวแต่มองไทเกอร์ซะจนลืมตัว ไทเกอร์เป็นสายลับที่มีฝีมือและได้รับความไว้วางใจให้ปฏิบัติภารกิจมาโดยตลอด ซึ่งไทเกอร์ก็ยินดีและมีความสุขที่ได้ทำเพื่อชาติ แต่ที่ผ่านมาเขาก็ทำภารกิจจนแทบไม่เคยได้พัก และไม่มีชีวิตเป็นของตัวเองเลย แถมในครั้งล่าสุดนี้ไทเกอร์ก็เจ็บตัวพอสมควร ทางด้านเซนอย หัวหน้าของเขาจึงเสนอให้ลาพักร้อน แต่ไทเกอร์ก็บอกว่าจะขอพักแค่ 2-3 วันเท่านั้น เพราะเขาอยากทำภารกิจให้ได้มากที่สุด เพราะเขารู้ตัวดีว่าในอีกไม่นานจะต้องมานั่งโต๊ะทำงานเหมือนอย่างเซนอย ในวันหนึ่งเซนอยได้มาหาไทเกอร์ที่บ้านเพื่อทานข้าว แต่พอเซนอยได้เห็นสภาพบ้านโทรมๆเฟอร์นิเจอร์เก่าๆ ไม่มีมุมหนังสือหรืองานอดิเรกอะไรเลย เขาก็ถามไทเกอร์ด้วยความสงสัยว่า นายไม่เคยใช้เงินซื้ออะไรให้ตัวเองเลยแบบนี้ เงินในบัญชีมีอยู่เท่าไหร่ ทางด้านไทเกอร์ก็บอกว่ามีอยู่ 2 ล้าน และจะถลุงให้หมดทันทีหลังจากที่เกษียณ จากนั้นเซนอยก็ถามถึงเรื่องแฟน ทางด้านไทเกอร์ก็ตอบด้วยความเซ็งว่าเขาไม่สามารถมีแฟนได้หรอก ไม่ว่าสาวคนไหนๆ หรือพ่อแม่ของพวกเธอก็มักเอาแต่ถามว่าทำงานอะไร ซึ่งไทเกอร์ก็ไม่สามารถตอบความจริงได้ ทางด้านเซนอยก็เข้าใจไทเกอร์เป็นอย่างดี เพราะเขาเองก็มีชะตากรรมเดียวกับไทเกอร์ ซึ่งการที่เขาเลือกหน้าที่มากกว่าความรัก มันก็ทำให้เขากลายเป็นตาลุงผู้โดดเดี่ยวอย่างในทุกวันนี้ หลังจากนั้นไม่นาน ไทเกอร์ก็ได้รับมอบหมายภารกิจสำคัญในการติดตามดูความเคลื่อนไหวของดร.อันวา นักวิทยาศาสตร์ที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องระบบป้องกันขีปนาวุธ ซึ่งเมื่อก่อนหน้านี้ ดร.อันวาไม่ต้องการยุ่งเกี่ยวกับความขัดแย้ง เขาจึงลาออกจากรัฐบาลไปเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยในไอร์แลนด์ แต่เมื่อไม่นานมานี้ ทางอินเดียก็สงสัยว่าดร.อันวาได้แชร์ข้อมูลงานวิจัยให้กับทางปากีสถาน ไทเกอร์จึงต้องไปตามสืบแบบลับๆ ซึ่งเซนอยก็กำชับว่างานนี้ไทเกอร์จะต้องไม่ฆ่าใครตายเหมือนทุกๆภารกิจที่ผ่านมา ตัดฉากไปที่มหาวิทยาลัย ไทเกอร์ปลอมตัวเป็นนักเขียนที่ต้องการเขียนหนังสือเกี่ยวกับอัจฉริยะของอินเดีย เพื่อที่จะได้ขอติดตามชีวิตของดร.อันวาแบบเนียนๆ แต่ทางด้านดร.อันวาก็ปฏิเสธเขาอยู่ตลอด ไทเกอร์เลยต้องตามตื้อไปทุกที่ รวมถึงที่บ้านของดร.อันวาด้วย ซึ่งมันก็ทำให้ไทเกอร์ได้เจอกับโซยา นักศึกษาสาวสวยที่มารับจ้างเป็นแม่บ้านให้กับดร.อันวาทางด้านไทเกอร์เลยนั่งรอเธอจนดึก เพื่อที่จะได้ทำความรู้จักและขอให้เธอช่วยคุยกับดร.อันวา แต่โซย่าก็ดูเหมือนไม่ค่อยสนใจไทเกอร์ เขาเลยแกล้งทำเป็นว่าเพิ่งมาจากอินเดียแล้วก็ยังไม่มีที่พัก โซย่าเลยพาเขาไปหาโรงแรมแถวๆทางกลับหอพักของเธอ แต่ไทเกอร์ก็โกหกเธอว่าห้องพักเต็มในทุกๆโรงแรม จากนั้นไทเกอร์ก็จงใจไปนอนที่ม้านั่งให้เธอเห็นและสงสาร ซึ่งมันก็ได้ผลดีเกินคาด โดยเธอได้ชวนให้ไทเกอร์ขึ้นมาพักบนห้อง แต่ไทเกอร์ก็ไม่สามารถโชว์ทักษะการปีนให้เธอเห็นได้ ไทเกอร์จึงต้องใช้จังหวะที่โซย่าไม่ได้มองในการปีนขึ้นมาอย่างรวดเร็ว แต่แล้วไทเกอร์ก็ต้องผิดหวัง เพราะห้องที่โซย่าจะให้ขึ้นมานอน ก็เป็นห้องของเพื่อนเธอที่ในตอนนี้ไม่อยู่ แถมเธอยังเรียกเก็บค่าเช่าแพงซะยิ่งกว่าโรงแรมอีกต่างหาก แต่ถึงอย่างนั้นไทเกอร์ก็ร้ายไม่เบา โดยเขาได้ขอเข้ามาในห้องของโซย่าแล้วก็ทำอาหารให้เธอกิน ซึ่งมันก็เป็นช่วงเวลาที่ทำให้โซย่าได้รู้ว่าไทเกอร์เป็นคนโรแมนติกที่แต่งตัวได้เชยมากๆ เช้าวันต่อมาทั้งสองก็ได้มาทานอาหารเช้าด้วยกัน ซึ่งก่อนที่โซย่าจะไปเรียน เธอก็รับปากว่าจะช่วยพูดกับดร.อันวาให้ หลังจากนั้นไทเกอร์ก็ไปหาดร.อันวาที่บ้านอีกครั้ง แล้วก็อธิบายที่มาที่ไปเกี่ยวกับการเขียนหนังสือ ทางด้านดร.อันวาพอได้รู้ว่าไทเกอร์จะมาติดตามชีวิตเขาอย่างใกล้ชิด เขาก็ได้ปฏิเสธไทเกอร์ไปอีกครั้ง ในเย็นวันนั้นไทเกอร์ก็ได้ชวนโซย่าไปทานมื้อเย็นด้วยกัน ทางด้านโซย่าเลยชวนเขาไปร่วมงานปาร์ตี้กับเพื่อนๆ ซึ่งไทเกอร์ก็ได้โชว์ skill การปาลูกดอกจนทำให้ชายคนหนึ่งไม่พอใจ และได้โทรมาถามไทเกอร์ว่านี่นายเป็นนักเขียนหรือเจมส์บอนด์ซึ่งชายคนที่โทรมาก็มีชื่อว่าโกปี โดยเขาเป็นสายลับที่คอยสนับสนุนไทเกอร์ในภารกิจครั้งนี้ ซึ่งโกปีก็ไม่สบายใจที่ไทเกอร์เอาแต่สนใจสาวสวยอย่างโซย่าจนลืมภารกิจ ทางด้านไทเกอร์ก็บอกแค่ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของงาน หลังจากปาร์ตี้เสร็จทั้งสองก็ไปทานอาหารด้วยกันต่อ ซึ่งอยู่ดีๆโซย่าก็พูดขึ้นมาว่า คุณดูไม่เหมือนนักเขียนเลย มือของคุณมีแต่รอยช้ำและแผล ทางด้านไทเกอร์ก็แถๆไปว่าเขามาเป็นนักเขียนก็เพราะทำตามหัวใจตัวเอง แต่ในระหว่างที่ทั้งสองอยู่ด้วยกัน ก็ได้มีชายปริศนาตามสืบไทเกอร์อยู่ห่างๆ จากนั้นก็ไปดักรอทำร้ายไทเกอร์ แล้วก็วิ่งหนีไปทันทีเพื่อไม่ให้ไทเกอร์ได้เห็นหน้า ทางด้านไทเกอร์ก็รู้ได้ทันทีว่าคนที่ทำร้ายเขาต้องเป็นคนที่มีฝีมือและถูกฝึกมาเป็นอย่างดี ซึ่งมันก็น่าจะเป็นเพราะไทเกอร์เข้าใกล้ด็อกเตอร์อันวาจนทำให้ศัตรูรู้ตัว ซึ่งการที่เขาตกเป็นเป้าแบบนี้มันก็ทำให้โกปีเป็นกังวล และอยากรีบปิดภารกิจนี้ให้เร็วที่สุด แต่ไทเกอร์กลับไม่ได้กลัวและไม่เป็นกังวลอะไร แถมยังชวนโกปีให้มาช่วยเลือกของขวัญให้โซย่าเพื่อขอบคุณเธอที่เคยช่วย ซึ่งมันก็ทำให้โกปีประหลาดใจมาก เพราะเท่าที่รู้จักกันมาไทเกอร์เป็นคนที่ไม่เคยซื้อของให้ใคร ทางด้านไทเกอร์ก็เลยย้ำไปอีกครั้งว่าการจีบโซย่าเป็นส่วนหนึ่งของงาน โกปีเลยเตือนไทเกอร์ไปว่าอย่าหลงรักเธอจริงๆแล้วกันนะเพื่อน หลังจากนั้นไทเกอร์ก็เอาของขวัญไปให้โซย่า พอเธอได้เห็นว่าของขวัญเป็นหนังสือเกี่ยวกับดวงดาว เธอก็ประทับใจและซึ้งใจมากๆ ที่ไทเกอร์รู้ว่าเธอชอบดวงดาว จากนั้นโซย่าก็ขอให้ไทเกอร์อยู่ช่วยจัดตำแหน่งไฟสำหรับการแสดงละครเวที โดยการให้ไทเกอร์เต้นรำกับเธอ และในช่วงเวลานี้เอง เรื่องที่โกปีเป็นกังวลมันก็ได้เกิดขึ้น ซึ่งมันก็คือการที่ไทเกอร์หลงรักโซย่าจริงๆ หลังจากนั้นไทเกอร์ก็เดินหน้าจีบเธออย่างเต็มที่ โดยเขาได้ชวนให้เธอมาทานอาหารมื้อค่ำด้วยกันเหมือนวันก่อน ต่างกันที่วันนี้มันจะเป็นการเดท และเป็นการเดทที่สุดแสนพิเศษและโรแมนติกมากๆ เนื่องจากไทเกอร์ได้พาเธอมาดูดาวตกที่หาดูได้ยากมากๆ กว่าจะมีในแต่ละครั้งต้องใช้เวลานานถึง 20-25 ปี ทางด้านโซย่าก็ประทับใจมากๆที่ได้มาดูดาวตกอีกครั้ง โดยในครั้งล่าสุดที่เธอได้ดูก็เมื่อ 20 ปีก่อน ซึ่งมันก็เป็นเวลาดีๆที่เธอไม่เคยลืม โดยในวันนั้นพ่อโซย่าขับรถจี๊ปพาเธอออกไปนอกเมืองเพื่อดูดาวตก หลังจากนั้นไทเกอร์ก็ไปสารภาพกับโกปีว่าเขาตกหลุมรักโซย่าไปจริงๆแล้ว ซึ่งไทเกอร์ก็เศร้ามากๆที่โซย่าดูเหมือนจะมีใจให้ เพราะคนที่เธอหลงรักคือนักเขียนสุดเชย ไม่ใช่สายลับอย่างเขา ทางด้านโกปีที่ในตอนแรกไม่อยากให้ไทเกอร์จีบโซย่า แต่พอเป็นแบบนี้เขาก็รู้สึกยินดีกับเพื่อนที่มีความรัก และได้บอกกับไทเกอร์ไปแค่ว่านายเลือกผู้หญิงได้ดี วันต่อมาไทเกอร์ตัดสินใจที่จะไปสารภาพรักเธอหลังจากงานแสดงละครเวทีจบ แต่ในระหว่างทางไปโรงละคร ไทเกอร์ก็บังเอิญไปเจอชายคนหนึ่ง ซึ่ง sense ของไทเกอร์มันก็ทำให้เขาสงสัยว่าชายคนนั้นเป็นคนที่เคยบุกมาทำร้ายเขา พอไทเกอร์เดินตามไปได้ไม่ทันไรคนร้ายก็วิ่งหนีทำให้หลังจากนั้นก็เกิดการไล่ล่ากันอย่างดุเดือดกลางเมือง ทางด้านคนร้ายก็ไม่ยอมให้จับได้ง่ายๆ ซึ่งเขาก็ทั้งวิ่งหนีไปในห้าง ในผับ ไปจนถึงในรถโดยสาร แถมยังชักปืนขึ้นมายิงใส่ไทเกอร์โดยไม่สนใจอะไร ทางด้านเสือร้ายอย่างไทเกอร์ก็ไม่ยอมปล่อยเหยื่อไปง่ายๆ ทำให้ทั่วทั้งเมืองเกิดความโกลาหล และมีความเสียหายจำนวนมาก แต่ที่หนักที่สุดคือการที่คนร้ายไปขัดขวางไม่ให้รถรางจอด แถมยังขับต่อไปเองด้วยความเร็วสูง จากนั้นไทเกอร์ก็ตามเข้ามาจัดการคนร้ายแบบจัดหนักจัดเต็ม แล้วก็โยนออกนอกรถไป แต่ไทเกอร์ก็ตามไปจัดการต่อไม่ได้ เพราะถนนข้างหน้ามีอุบัติเหตุ และมีผู้คนขวางทางรถรางอยู่จำนวนมาก ไทเกอร์เลยต้องหยุดรถให้ได้ แต่แผงควบคุมก็ดันพังไปตอนที่รถชนกระบะ ไทเกอร์เลยปีนขึ้นไปบนหลังคา แล้วใช้สูตรดึงจุดเชื่อมให้หลุดออกจากสายไฟฟ้าทำให้รถรางหยุดไปได้แบบหวุดหวิด หลังจากที่โกปีรู้เรื่องความวินาศสันตโรจากการไล่ล่าของไทเกอร์ เขาก็มาบ่นเพื่อนยกใหญ่ จากนั้นก็บอกไทเกอร์ให้ไปดูการแสดงเพื่อซ่อนตัวจากตำรวจ ส่วนโกปีก็จะคุยกับเซนอยเพื่อให้ช่วยเก็บกวาดเรื่องที่ไทเกอร์ได้ก่อไว้ หลังจากที่ไทเกอร์ดูการแสดงไปได้ไม่นาน โกปีก็โทรมาแจ้งข่าวว่าที่บ้านของดรอันวามีความเคลื่อนไหวผิดปกติ ไทเกอร์เลยต้องไปที่นั่นทันที พอเขาไปถึงเขาก็พบว่าในบ้านมีคนอยู่ แต่ที่แปลกคือน้องหมาไม่เห่า และพอไทเกอร์ไปถึงห้องทำงานของดรอันวา เขาก็พบว่ามีคนร้ายกำลังใช้คอมอยู่ ซึ่งคนร้ายคนนั้นก็คือโซยาทางด้านไทเกอร์ก็ตกใจมากจนพูดอะไรไม่ออก และไม่อยากเชื่อว่ามันจะเป็นความจริง พอหันไปมองหน้าจอก็พบว่าโซย่ากำลังขโมยข้อมูลงานวิจัยของดรอันวา ซึ่งมันก็ทำให้เขาได้รู้ว่าความจริงแล้วโซย่าเป็นสายลับ ISI ของปากีสถาน จากนั้นไทเกอร์ก็ต้องทำหน้าที่สายลับต่อ โดยเขาได้ให้ทางเลือกกับโซย่าว่า ถ้าไม่ยอมให้ความร่วมมือกับเรา ผมจำเป็นที่จะต้องฆ่าคุณ ทางด้านโซย่าก็ตอบแค่ว่า ฉันไม่มีวันหักหลังประเทศตัวเอง พอโซย่าพูดจบ ไทเกอร์ก็ค่อยๆยืนขึ้น แล้วก็เล็งปืนไปที่หญิงสาวที่เขาตกหลุมรัก จากนั้นก็พูดกับเธอว่า ผมโกหกคุณแค่ตัวตนของผม ส่วนเรื่องอื่นๆมันคือความจริงจากใจ ผมเลยอยากรู้ว่าสิ่งที่ผมเห็นในดวงตาคุณ มันเป็นความจริงหรือแค่การโกหก ทางด้านโซย่าก็ตอบว่า ฉันแค่ทำตามหน้าที่ พอไทเกอร์ได้ยินแบบนั้น เขาก็นิ่งไปสักพัก ก่อนที่จะลั่นไกออกไป หลังจากนั้นไทเกอร์ก็เดินทางกลับอินเดีย ซึ่งก็แน่นอนว่าเขาถูกเซนอยตำหนิที่ในภารกิจนี้มีสายลับของทาง ISI ต้องตาย แต่ถึงอย่างนั้นเซนอยก็เข้าใจได้ว่ามันเป็นสถานการณ์ที่บีบบังคับ แถมไทเกอร์ยังสามารถลบร่องรอยและเอาข้อมูลกลับมาได้ตามเป้าหมาย โดยในภารกิจครั้งนี้ไทเกอร์ก็ไม่ได้เจ็บตัวหรือบอบช้ำอะไรมาก เซนอยเลยจะมอบหมายภารกิจต่อไปให้ทันที แต่ไทเกอร์ก็ทำในสิ่งที่เซนอยไม่คาดคิด โดยเขาได้ขอลาพักงานภาคสนาม แล้วก็จะมาทำงานในออฟฟิศ หลังจากนั้นไทเกอร์ก็ใช้ชีวิตอันแสนน่าเบื่อไปวันๆ แถมยังมีใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเศร้าและความคิดถึง แต่หลังจากนั้นไม่นานไทเกอร์ก็ได้รู้ว่ากำลังจะมีงานประชุมระหว่างประเทศที่อิสตันบูล ซึ่งไทเกอร์ก็รู้มาอีกว่างานประชุมนี้เป็นแหล่งข่าวชั้นยอด โดยในงานคงจะมีสายลับของแต่ละประเทศมากกว่าทูตซะอีก ดังนั้นไทเกอร์เลยอยากจะหวนคืนงานภาคสนามเพื่อร่วมงานประชุมนี้ แต่ความจริงแล้วนอกจากเรื่องหาข่าว ไทเกอร์ก็ยังอยากจะไปเจอใครบางคนในงานนี้ด้วย ซึ่งคนนั้นก็คือโซยาตัดฉากไปในตอนนั้น ไทเกอร์ได้ตัดสินใจไว้ชีวิตเธอ แต่ทันใดนั้นสายลับ ISI อีกคนก็บุกเข้ามาหวังจะฆ่าไทเกอร์ หลังจากที่สู้กันได้ไม่นาน ไทเกอร์ก็ตัดสินใจฆ่าสายลับคนนั้น เพื่อให้เขาเป็นสายลับที่ตายแทนโซยาหรือก็คือไทเกอร์จงใจช่วยชีวิตเธอไว้ ตัดฉากกลับมาในงานประชุม พอไทเกอร์เห็นว่าโซย่าเดินออกจากห้องประชุมไป เขาก็รีบตามเธอไปทันที หลังจากนั้นทั้งสองก็ได้มาคุยกันตามลำพัง ซึ่งโซย่าก็พยายามบอกให้ไทเกอร์ตัดใจจากความรักที่เป็นไปไม่ได้นี้ เนื่องจากเธอจำต้องทำตามคำสั่ง และต้องทำหน้าที่เพื่อชาติต่อไป ซึ่งตราบใดที่ความขัดแย้งนี้ยังไม่จบลง ลอและ ISI ก็ยังต้องเป็นศัตรูกันต่อไป และหน้าที่ของทั้งสองก็จะทำให้ไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้หลังจากการประชุมจบลงทุกคนก็ได้มาร่วมงานเลี้ยง พอไทเกอร์ได้ยินเพลงเพลงหนึ่งเขาก็นึกถึงตอนที่ได้เต้นรำกับโซย่าเขาเลยตัดสินใจเดินตรงไปหาเธอแล้วก็ชวนเธอเต้นรำทำเอาทั้งเซนอยและคนของปากีสถานงงไปตามๆกัน ซึ่งทางด้านโซย่าก็ปฏิเสธในทันที แต่ไทเกอร์ก็อ้างถึงความสงบสุขที่จะแสดงให้นานาประเทศได้เห็นหลังจากนั้นทั้งสองก็ได้มาเต้นรำกัน ซึ่งสาเหตุที่ไทเกอร์ทำแบบนี้ก็เพื่อที่จะชวนให้เธอมาสร้างโลกใบใหม่ไปด้วยกัน เป็นโลกที่ไม่มีความขัดแย้ง ไม่มีสายลับ หรือก็คือไทเกอร์จะชวนเธอหนี เพราะมันเป็นทางเดียวที่จะได้อยู่ด้วยกัน ซึ่งสายตาของโซย่าก็บ่งบอกได้อย่างชัดเจนว่าเธออยากจะหนีไปกับไทเกอร์ แต่เธอก็เลือกที่จะปฏิเสธแล้วก็เดินจากไปเช้าวันต่อมา ทั้งไทเกอร์และโซย่าก็ได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ซึ่งความจริงแล้วโซย่าได้เปลี่ยนใจและหนีไปกับไทเกอร์ ทางด้านเซนอยก็เป็นกังวลมากๆกับการหายตัวไปของสุดยอดสายลับ ซึ่งเซนอยแน่ใจว่าคนมีฝีมืออย่างไทเกอร์ไม่มีทางถูกจับตัวไปแน่นอน เขาเลยโทรเรียกให้โกปีมาช่วยตามหาอีกแรง ซึ่งหลังจากนั้นไม่นาน ทางหน่วยรอก็สืบรู้มาว่าเงินในบัญชีธนาคารของไทเกอร์ถูกถอนออกไปจนหมด ทางด้านเซนอยก็จำได้ว่าไทเกอร์จะใช้เงินนั้นหลังจากที่เลิกเป็นสายลับทำให้เซนอยได้รู้ว่าไทเกอร์จงใจหายตัวไปเอง ซึ่งการหายตัวไปของไทเกอร์มันก็ส่งผลร้ายแรงต่อความมั่นคงของชาติ และอาจทำให้สายลับทั่วโลกตกอยู่ในอันตราย เนื่องจากไทเกอร์เป็นสายลับที่รู้ความลับสำคัญสำคัญในหน่วยเยอะมากๆ หลังจากที่โกปีมาถึงและได้เห็นหน้าสายลับ ISI ที่หายตัวไปเหมือนกัน โกปีก็จำได้ทันทีว่าเธอคือโซย่าหญิงสาวที่ไทเกอร์หลงรักทางด้านเซนอยที่ได้รู้ว่าไทเกอร์ทำเรื่องพวกนี้เพราะความรัก เขาก็ไม่พอใจเป็นอย่างมาก และได้สั่งการให้ตามจับตัวไทเกอร์กลับมาให้เร็วที่สุด ในขณะเดียวกันไทเกอร์และโซย่าก็ไปทำพาสปอร์ตปลอม หลังจากนั้นโซย่าก็ขอตัวไปทำธุระบางอย่างก่อนที่จะขึ้นเครื่อง ซึ่งไทเกอร์ก็ได้แอบตามเธอไปเพื่อช่วยคุ้มครองเธออยู่ห่างๆ แต่ไทเกอร์กลับไปเห็นว่าโซย่าแอบมาพบคนของหน่วย ISI ซึ่งไทเกอร์ก็ได้ยินพวกเขาพูดกันว่า การที่โซย่ายอมหนีมาด้วยมันเป็นแผนของทาง ISI ซึ่งโซย่าก็ได้บอกข้อมูลเที่ยวบินที่จะหนีไป เพื่อให้หน่วย ISI ได้ตามไปจับตัวไทเกอร์ หลังจากที่โซย่ากลับมาที่ห้องพัก ไทเกอร์ก็ได้เล็งปืนไปที่เธอ ทำให้โซย่าตกใจเป็นอย่างมาก แต่มันก็เป็นแค่การทดสอบว่าไทเกอร์ปลอมตัวได้เนียนแค่ไหน หรือก็คือไทเกอร์จะไม่บอกความจริงว่าเขารู้แผนของเธอแล้ว เพราะในใจลึกๆเขาก็หวังให้มันไม่ใช่เรื่องจริง ซึ่งความจริงแล้วมันก็เป็นไปตามที่ไทเกอร์หวัง เนื่องจากสิ่งที่โซย่าทำทั้งหมดก็เพื่อหลอกล่อให้หน่วย ISI หลงไปอีกทาง พวกเขาจะได้หนีไปแบบชิวๆทางด้านหน่วย RAW และ ISI หลังจากที่ดักรออยู่ที่สนามบินอยู่นาน พวกเขาก็พอจะรู้ว่าทั้งสองหนีไปได้แล้ว ทำให้เซนอยหัวเสียมากๆ ซึ่งเขาก็ได้สั่งให้โกปีทำทุกวิถีทางในการตามจับไทเกอร์ แต่โกปีก็พูดขึ้นมาว่า ถ้าไทเกอร์ตั้งใจจะหนีจริงๆ เราคงจะจับตัวเขาได้ยากมากๆ หลังจากนั้นทั้งสองก็ใช้ชีวิตด้วยกันอย่างมีความสุข ในโลกใบใหม่ที่ไม่มีความขัดแย้ง ไม่มีสายลับ และไม่มีภารกิจหน้าที่ มีแต่รอยยิ้ม เสียงหัวเราะ และความรักของคนสองคน แต่แล้วในระหว่างที่ทั้งสองเดินกลับบ้าน ก็ได้มีคนร้ายกลุ่มหนึ่งจะเข้ามาขโมยกระเป๋า ไทเกอร์และโซย่าเลยจัดการคนร้ายซะเละ ซึ่งก็มีคนร้ายคนหนึ่งทำให้โซย่าเลือดตกยางออก ทางด้านไทเกอร์เลยจัดหนักให้เป็นพิเศษจนคนร้ายเสียชีวิตไปหนึ่งคน และที่สำคัญคือตรงนั้นมีกล้องวงจรปิดอยู่ด้วย ทำให้หลังจากนั้นไม่นานทางหน่วย RAW และหน่วย ISI ก็ได้รู้ว่าทั้งสองหนีไปอยู่ที่ไหน ในขณะเดียวกันทางการของประเทศนั้นก็มีประกาศจับลงหนังสือพิมพ์ และมีการส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจออกมาตามจับ แต่ทั้งสองก็รู้ตัวและหนีไปได้แบบชิวๆ จนกระทั่งสายลับของ ISI ตามมาเจอพวกเขา ซึ่งทางโซย่าก็คิดว่าคงหนีจากสายลับหลายสิบคนนี้ได้ยาก แต่ไทเกอร์กลับยังยิ้มอย่างมั่นใจว่าทุกอย่างมันยังไม่จบแค่นี้ ซึ่งหลังจากนั้นไม่นาน ไทเกอร์ก็พาโซย่าหนีไปต่อหน้าต่อตาสายลับ ISI แต่การหลบหนีครั้งนี้มันก็ไม่ได้ง่ายเลย เพราะไทเกอร์ทั้งต้องช่วยโซย่าและต้องต่อสู้กับสายลับเพื่อถ่วงเวลาให้เธอได้หนีไปก่อน แถมหลังจากนั้นก็มีทางตำรวจมาช่วยด้วยทำให้ไทเกอร์เสียเวลาอยู่กับการจัดการตำรวจ จนในที่สุดโซย่าก็ถูกจับตัวไป แต่ก็ยังดีที่ไทเกอร์สามารถหลบหนีไปได้ หลังจากนั้นไม่นาน โกปีก็นำทีมสายลับหน่วย RAW ตามมาจับตัวไทเกอร์ต่อ แต่โกปีก็ไม่ต้องเสียเวลาในการตามหาให้ยาก เพราะไทเกอร์เป็นฝ่ายบุกเข้ามาหาโกปีซะเอง ซึ่งเขาก็ได้มาหลอกว่าโซย่าจะช่วยให้ข้อมูลสำคัญกับทางอินเดีย ไทเกอร์เลยมาขอให้หน่วย RAW ช่วยชิงตัวกลับมาจากหน่วย ISI วันต่อมาในระหว่างที่หน่วย ISI กำลังจะพาโซย่ากลับปากีสถาน ไทเกอร์ก็ได้นำทีมสายลับขับรถตามมาติดๆ จากนั้นเขาก็โชว์เท่กระโดดข้ามรถไปจัดการศัตรู แล้วก็แย่งรถมาได้สำเร็จ ทางด้านโกปีก็ดีใจที่ชิงตัวมาได้ แต่เขาก็ดีใจได้ไม่นาน ก็ได้รู้ว่าถูกไทเกอร์หลอกเข้าเต็มๆ ซึ่งไทเกอร์ก็ได้ขับรถหลบหนีไปอีกทาง แต่ทางด้านสายลับ ISI ก็ดักรอไว้อยู่ เขาเลยใช้ประตูรถในการสไลด์ลงเขาไปแบบเท่ๆ จากนั้นก็แย่งรถมอไซค์ชาวบ้านเพื่อขับหนีไปสนามบิน แต่ในระหว่างที่โซย่ากำลังเตรียมตัวเอาเครื่องขึ้น ไทเกอร์ก็ได้มายิงถังน้ำมันเพื่อถ่วงเวลาเอาไว้ จากนั้นก็แว้นมอไซค์ตามเครื่องบินไป แต่สายลับจากทั้งสองหน่วยก็ขับไล่ตามมาจนทัน ไทเกอร์เลยยิงยางและยิงฝากระโปรง จนพวกเขาตามมาไม่ได้ แต่ในจังหวะที่ไทเกอร์กำลังเร่งเครื่องจะตามไปขึ้นเครื่อง เขาก็ดันถูกโกปียิงจนทำให้เขาเสียจังหวะ ซึ่งทางด้านโซยาก็ไม่สามารถรอไปได้มากกว่านี้ เธอเลยจำเป็นต้องเอาเครื่องขึ้นด้วยความเชื่อใจที่ว่าไทเกอร์จะสามารถตามมาได้ ซึ่งไทเกอร์ก็เห็นเนินดินอยู่ข้างหน้าพอดี เขาเลยเร่งเครื่องอีกครั้ง จากนั้นก็ลอยตัวไปเกาะเครื่องบินได้แบบหวุดหวิด หลังจากนั้นไทเกอร์ก็โทรไปหาเซนอย เพื่อบอกว่าเขาไม่ได้ลืมหน้าที่ ไม่ได้ทรยศชาติ เขาแค่ทำตามหัวใจเป็นครั้งแรกในชีวิต ทางด้านเซนอยเลยถามว่าจะหนีไปอีกนานแค่ไหน ไทเกอร์ก็ตอบว่า จนกว่าทั้งสองประเทศจะไม่ต้องการหน่วย RAW และหน่วย ISI อีกต่อไป ความขัดแย้งและการแบ่งแยก นอกจากจะมีผลกระทบในเรื่องของความรุนแรงและความสูญเสียแล้ว ในอีกมุมหนึ่งมันก็ได้มีผลต่อความรัก และความเกลียดชังกันของคนทั้งสองฝ่าย ที่มันจะให้พวกเขามองอีกฝ่ายว่าเป็นศัตรู และเกลียดชังกันในทั้งๆที่พวกเขาไม่ได้มีปัญหากันโดยตรง แต่ถูกสิ่งที่เรียกว่าเกมการเมืองและการเหมารวมเข้ามาทำให้เป็นเช่นนั้นสำหรับใครที่ชอบหนังแนวสายลับแบบนี้ก็บวก1บอกแอดไว้ได้นะ ถ้าชอบกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกด sub เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ